ธรรมนาวาวัง หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชนุสรณ์คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่ง แห่งองค์พระบรมศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระราชฐานะพุทธมามกะและองค์อัครศาสนูปถัมภกได้ทรงบำเพ็ญเพียรพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อทำนุบำรุงเจือจุนให้พระพุทธศาสนา อันมีพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เป็นพระศาสดา ได้ธำรงคงอยู่ให้พุทธบริษัททั้งหลายได้รับประโยชน์โดยการศึกษาหรือปริยัติน้อมนำพระธรรมคำสอนลงมือทำหรือปฏิบัติเพื่อเข้าถึงซึ่งสาระแก่นแท้ของพระศาสนาคือความสิ้นทุกข์จึงได้ทรงเล็งเห็นความสำคัญในการพระราชทานเผยแพร่หลักธรรมอันทรงคุณค่าที่พุทธศาสนิกชนตลอดจนประชาชนพลเมืองชาติทุกหมู่เหล่าให้ได้ศึกษาหลักการวิธีปฏิบัติอันได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเพื่อเข้าถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ชื่อว่าพุทธะคือสัจธรรมที่เป็นความรู้อย่างผู้รู้แจ้งด้วยปัญญาผ่านหลักสัจธรรมความเป็นจริงตามธรรมชาติที่พระพุทธองค์นำมาบอกสอนที่ชื่อว่าธรรมะด้วยการเป็นผู้น้อมนำประพฤติปฏิบัติจนสามารถรู้ตามเห็นตามที่ชื่อว่าสังฆะอันพุทธธรรมะสังฆะนี้เป็นสรณะที่พึงยึดเป็นพลังทางใจพลังทางสติปัญญาอย่างแท้จริงตามแนวทางการปฏิบัติธรรมนาวาของพระจารุวัณโณภิกขุหรือพระอาจารย์ต้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเป็นธรรมทานเพื่อประโยชน์สุขอันพึงจะได้รับจากพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงผ่านหลักการปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงตามพุทธบัญญัติแก่พุทธบริษัทและประชาชนทุกหมู่เหล่าถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชามาตาปิตุบูชาอาจริยบูชาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์